ความเดิมตอนที่แล้ว
ลองแท็บได้หน่อยสมมติว่าลองกับดักหนูกันนะเผื่อมันจะมาแถวนี้อ๋อที่เราหยิบมาโอเคโอเคโอเค อย่าช่วยอย่าเพิ่งช่วยโอ้ยโดนตัวเอง <laughs> no อ๋อบางโดนเองด้วยเพิ่งรู้
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับที่ของคราโพผม newzkung นะวันนี้อยู่เกม Tom and Jerry Chase กันอีกเช่นเคยนะครับผมรอบที่แล้วเราเล่นฝั่งแมวเชี่ยวชาญแล้วมาลองฝั่งหนูกันบ้างดีกว่านะว่าจะเชี่ยวชาญอย่างนั้นจริงหรือไม่แล้วกันนะครับผมมาทอมหนูขังไว้นอกห้องใช้โอกาสนี้หลบหนีเถอะได้ครับอันนี้ก็คือเหมือนกันอ่ารับทราบครับผมมาเป็นไรเจ้าแมว <laughs> คิดว่าจับเราได้ยังไงแน่ไม่มีทางซะแหละรู้สึกว่าตอนเล่นเป็นหนูน่าจะปั่นได้มากกว่านะโอเคด้วยแล้วก็อันนี้ไม่มีปุ่มการตบนะผมหายไปด้วยกดกระโดดค้างนี่เหมือนกันนะครับผมรับทราบครับผมเออโดดสบายๆแล้วก็โดดหนีอันนี้ก็เหมือนกับที่เมื่อกี้แหละก็คือสอนการหนีอุ้ยแล้วก็เจอชีสยักษ์นะผมแล้วสุดก็หนีทอมพ้นแล้วรีบหาชีสกันเถอะนะได้ครับเจอแล้วครับผมแล้วกดหยิบขึ้นมาแกเรียบร้อยเอ้ยชีสหนักมากถือโอกาสตอนที่ทอมไม่อยู่รีบขนอ๋อต้องขนชีสเข้ารังโอเคก็คือจะเดินช้ากว่าเดิมแล้วก็ต้องหารังแล้วก็ทำการเก็บเข้ารังนั่นเองนะผมประเด็นคือชีสที่เราเก็บได้อะอย่างกับรังหนูนั่นเองนะผมต่อไปต้องทำการใช้แรงผลักในการดันเข้ารังก็คือกรณีจากการที่ Identity V ต้องปั่นไฟเนี่ยต้องนี้ต้องเปลี่ยนเป็นการดันชีสเข้ารังแทนเองนะผมเอ้ยแต่ดันโอเคการดันนี่แบบว่าแป๊บเดียวนะผมไม่ได้นานมากใช่ไหมเนี่ยเรียบร้อยแล้วโอเคแล้วก็อัพแต้มได้เหมือนกันนะอย่างนี้นะผมดู skill เพิ่มเติมได้ผักชีได้รับ อี เอ็กซ์ พี อัพ skill เหมือนกันได้นะเองนะครับผม แล้วก็ดูแผนที่ตำแหน่งของชีอันหนึ่งอ่ะแล้วก็ skill ก็จะมีไออันนี้เป็น skill เอาค้อนทุบก็คือ stun ได้นะผมทั้งหมดรอบนี้หนุ่มค่อนข้างจะเถื่อนป่าเถื่อนมากนะสมัยนี้จะมี skill stun ได้เลยนั่นเองนะผมในการจัดการทอมได้ด้วยโอ้โหแล้ว skill ได้เรื่อยๆจะโอ้โหแบบถ้าเกิดเป็นกรณีต้องหนีทอมนี่คือ น่าจะหนีได้ง่ายเพราะ skill stun มันโหดมากนะดูแล้ว โอเคน่าสนใจน่าสนใจอ่านี่ก็เหมือนเดิมนะผมเล่นไปแล้วก็ดันเข้ารังไปเหมือนเดิมเอ้ยโอ้โหทอมมาแล้วงั้นหรือแต่เราดันเข้าชิดเข้ารังไปเรียบร้อยเก็บแล้วนะ เอ้ยแล้วก็หลบได้จุกได้เหมือนเดิมนะแกนี่ เอ้ยมันมาแล้วโอ้ยโอเคหนีหนีทอมทอมทอมมานี่ฟาดไปเลยครับผมเต็มเท้า โอเค อ๋อนี่ไงช่วยกันตอนที่ทอมไม่ทันได้สนใจเจอรี่ตั้งใจจะกลับบ้านหลบซ่อนภัยเหรอ ก็คืออ๋อโอเคก็คือแปลว่าคือยังไม่สอนเต็มที่แหละอาจจะต้องดูในเกมทีนึงว่าของจริงเป็นไงแน่นะผมโอเคมีเนื้อเรื่องด้วยนี่ไงแกหนูก็เอาชิปมาได้แน่นะออกมารวมกันได้แล้วก็ <laughs> ทัฟฟี่บอกว่าเอาอีกไม่พอแค่นี้ไม่พอโอเคจากที่ฉันกินชีสที่นายขนกลับมาหมดแล้วยังรู้สึกหิวเลยครั้งนี้ให้นายพักผ่อนก่อนแล้วนะโอเคทัฟฟี่ไปขนเองก็ได้แกอะไรก็ว่าไปทอมดักซุ่มอยู่ในห้องถ้าทัฟฟี่ออกไปคนเดียวอันตรายแน่ๆเลย เจอรี่ฉันรู้ว่าข้างนอกอันตรายนายไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะอยู่บ้านดีๆเอาไงวะสรุปคือออกไปไม่ออกไปวะเนี่ย ใช่แล้วเจอรี่พี่ใหญ่ของนายพักอยู่ใกล้เคียงพอดีเลยเพราะสามารถไปขอความช่วยเหลือจากพี่ใหญ่ได้ พี่ใหญ่อะ พี่ใหญ่นี่คืออ๋อมีหนูตัวอื่นแน่น่าจะใช่นะผม โอเคมีรูปอ๋ออ๋อนี่ไงตัวโอ้ ผมจำเจ้าหมอนี่ได้โอ้โหแก๊งหนูนะแต่เหมือนกันเป๊ะ โอเคพี่ใหญ่พี่ใหญ่เดี๋ยวจะเป็นลมแล้วเนี่ยพี่ใหญ่จะกลับมาเมื่อไหร่กันแน่ พี่ใหญ่นะครับผมน้องชายที่รักพวกเรามาแล้ว ตื่นขึ้นมาแล้วเฮ้ยพี่ใหญ่ในสุดกลับมาแล้วทอมรังแกเจอรี่อีกแล้วเหรอพวกนี้มันรังแกทอมต่างหากละแมวเดียวตัวนั้นทุกคนตามฉันมาเร็วเพราะจะทำให้ทอมรู้ว่าใครเป็นใคร ลุมนั่นเองนะผมแกงตี้เซิร์ฟเวอร์รุมฮันเตอร์นั่นเองพี่ใหญ่ของเจอรี่ทอมแนวชีสไปซ่อนไปแล้วต้องหายากแน่ๆเลยอ่ะ น้องชายที่รักไม่ต้องเป็นห่วงนะครั้งนี้ฉันเอาหนูหุ่นยนต์มาสี่ตัวหุ่นยนต์หนูสามารถช่วยลาดตระเวนได้โอ้ หุ่นยนต์หนูที่สามารถตรวจตราชีสได้งั้นหรอเนี่ยพี่ใหญ่ของเจอรี่สิ่งประดิษฐ์ของพี่น่าทึ่งจริงๆเลยอ่ะอ๋อตอนหลุมในรังอ่ะมีปุ่มอ๋อเนี่ยพวกหนูหุ่นยนต์นั่นเองนะผมไฮโซข้างนี้นะโอเคกดตรงนี้ปั๊บแล้วก็เนี่ยหนูว่าสุกหรือว่าตั้งค่าแล้วส่งไป อ๋อหุ่นยนต์หนูเหมือนเจออะไรบางอย่างแล้ว นี่ด้วยนะเจอรี่ อี เอ็กซ์ พี นะผมเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้เก็บอ๋อคือเป็นตัวกดอันนี้เก็บมาได้ อี เอ็กซ์ พี กลับมา จะมีปรากฏเป็นเค้กสามชิ้นถ้าพบแล้วก็อย่าพลาดได้เก็บโอเคก็คือเป็นตัวฟาร์มในการได้แต้มนั่นเองนะแล้วก็ข้างบนเนี่ยมีชิ้นข้างบนนะเห็นแล้วแล้วไงต่อต้องไปหาในโอเคโดดเข้าไปแล้วก็มาตรงนี้นะผมแล้วจะเจอชีสแล้ว ดูดีจังเลยอ่ะแล้วตะเวนเจอชีสยักษ์แล้วอยู่ข้างบนนี้เองนะครับผมเยี่ยมมากเลยมีชีสได้กินอีกแล้ววายทอมมาแล้ววาย แย่แล้วทัฟฟี่จับโอเคต้องไปช่วยนะฝั่งนี้ต้องอ๋อลองสอนการช่วยได้โอเคช่วยก่อนที่ตำรวจจะนับเวลาอ๋อรับทราบทอมรังแกเขากลัวจังเลยแกดูหน้าทอมเปลี่ยนไปโอเคเนี่ยเจอแล้วโดนผูกเข้าเครื่องนะผมทอมอยู่ใกล้จรวดตอนนี้ น้องหนุนเต้นไปแล้วหยิบลูกกอล์ฟขึ้นมาก่อนเอาลูกกอล์ฟทุบเหรอลูกกอล์ฟนี่คืออ่าอ๋อคือ item กดหาปลาได้อ๋อนี่ไงที่เขาว่า item เนี่ยของของควิกโกงนะผมทอมถูกตีจนมันชั่วขณะเจอรี่นายไปช่วยทอฟฟี่ก่อนให้โรบินฮูดและโจรสลัดช่วยนายล่อแมวไว้ <laughs> โคตรลุมอ่ะโอเคเอาไปไหนเอาหายไปเลยเหรอโอเคก็คือเขาไปนั่นไงไปล่อเลยอุ้ยตกใจเสียง <laughs> มาช่วยแล้วทัฟฟี่จ๋าปลอดภัยโรแมนติกกันเหลือเกิน <laughs> ดูแบบไม่รีบร้อนนะผมจะเดียวคุณมากเลยนะดีกับฉันเหลือเกินนะเนี่ยแก แมวแมวแมวโอเคเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าเสร็จแล้วนะคนหนึ่งก็โดมาแล้วก็ผลักเข้าเรียบร้อยหมดแล้วเหลือแค่ต้องหนีอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยที่หนีคือตรงนี้นะผมอือหือกำแพงจ้องอ๋อจอกกำแพงหนีนี่ไงอ๋อต้องรีบทุบลูกก่อนที่จะ มาโอเคมีอะไรกันไกลเหรออ๋อนี่เป็นของปลาโอเคลูกกอล์ฟกันไกลของปลานั่นเองนะผมเราต้องโยนอ๋อต้อง item ใส่โอเคต้องหา item ปลาใส่อ๋อทำลายกำแพงโอ้ นึกว่าต้องขุดโอเคจะรีบเปิดรูกำแพงเรียบร้อยแล้วรีบหนีกันเถอะนะได้ครับ อืม เรียบร้อยแล้วแก๊งเนี่ยสี่ตัวห้าตัวนะผมรวมพี่ใหญ่ด้วยแน่นอนก็ได้ทำการโดชีสจากดินแดนแห่งนี้ไปแล้วก็กลับไปกินในรังของมันอย่าง happy นั่นเองนะผม คือจริงๆตามหลักการหนูมันก็คือไปขโมยของคนในบ้านนี่แหละนะแมวหน้าที่ในการแบบว่าซื้อมาเลี้ยงมาเพื่อที่จะจัดการหนูอ่ะคือหนูพวกนี้ผิดนั่นเองนะผมมาคลาสสิกกันต่อเลยแล้วก็เลือกหนูนะครับผมรอบนี้เลือกหนูเลือกหนูโอเคหนูจำนวนมากแนะนำให้เลือกแมว <laughs> ไม่เราเล่นเล่นไปนานมากครับผมสำหรับเล่นแมว <laughs> เล่นจนแบบว่าจริงๆอยากเล่นแมวต่อนะผมแต่เดี๋ยวคนโอเคก็ไม่นานเนี่ยผมเข้าสามถึงห้าวิก็ได้แล้วนี่คือนานเหรอนี่คือแมวน้อยเนี่ย ผมเพิ่งเข้ามากินนะ <laughs> คือพูดไม่จบเลยเดี๋ยวอธิบายนะผมว่ามีอะไรบ้างโอเครอบนี้แมวโหเป็นแมวตัวนี้เนี่ยแมวตัวตัวราคาแพงหายากนะครับผมหนูแล้วก็มีหลายตัวนะใช่ไหมหนูรู้สึกจะมีสามตัวที่เราเลือกได้นะผมเนี่ยหนูเจอรี่นะสืบเจอรี่แล้วก็โรบินฮูดเจอรี่นะครับผมตอนนี้ผมเล่นอะระเบิดควันน่าสนใจนะผมมันแบบว่าปล่อยควันปั๊บมันแบบบังพื้นที่ได้ไงหลบหนีได้นั่นเองนะครับผมอันนี้มาเล่นแบบว่า หนึ่ง วี สี่ จริงอันนี้มาเล่นแบบฝั่งหนูจริงแบบว่าไม่ใช่เป็น bot แล้วนะผมดูซิว่าฝั่งแมวรอบนี้จะเถื่อนเหมือนกับที่เราเล่นแมวไหมนะผม welcome ครับผมโอเค ตามหาชิ้นได้เจอต้องกด อ่า เข้าใช่ไหมควบคุมแค่นี้กดควบคุมนะผมกดควบคุมปั๊บแล้วก็ไปออก landing กันดีกว่านะผมเราอยู่ไหนวะจะว่าไปสีม่วงโอเคดูแลอยู่ห้องข้างล่างโอเคต้องดูทั่วๆแหละโอเคเพื่อนดูข้างบนแล้วเราดูข้างล่างนะโอเคโอเคโอเคให้เพื่อนฝากให้เพื่อนจัดการดูพื้นที่ตรงด้านตรงนั้นไว้แล้วก็ดูว่าตรงนี้โอเคเนี่ยเจอชีสแล้วโอเคชีสอยู่นี่อันนึงนะคะแก โอเคหาเค้ก อี เอ็กซ์ พี ไว้นะผมตอนนี้เค้ก อี เอ็กซ์ พี ห้องนี้มีไหมห้องนี้มีหรือเปล่า รีบโดดดูตอนนี้ไม่เจอ <laughs> หาไม่เจอนะผมใต้นี้ปะใต้นี้โอเคใต้นี้เหมือนจะไม่มีนะแล้วก็ไปฝั่งซ้ายนะโอเคตอนนี้รู้สึกฝั่งมันจะไม่มีใครทำลาย <laughs> เนี่ยรอบนี้คือเราไม่ไอฝั่งแมวจัดการหนูหุ่นยนต์ไม่ได้เลยนะโอเคทำให้เราข้อดีคือเราสามารถจะ เหมือนได้แต้มเยอะแล้วก็รู้พื้นที่เยอะด้วยโอเครับทราบครับผมไปเข้าไป โอเคก้อนแรกของเรารู้แล้วตอนนี้นะผมรู้แล้วแต่ก่อนอื่นเราต้องแบบว่าเก็บแต้มก่อนนะผมไม่รีบจับแต่ผมว่าถ้ารีบจับข้อเสียคือแมวมันจะมาหาได้ไงเลยไม่รีบดีกว่าผมว่านะผมโอเคกินแต้มก่อนนะครับมาผมแบกหนูเอ้ยชีสไปแล้วนะผมไม่แบกหนูชีสมาแล้วล่างเลยข้างล่างเดี๋ยวจัดการให้เขารับแป๊บหนึ่งอ่าโอเคเนี่ยดันดันชีสเออช่วยกันดันมาเออโอเคดันครับผมดันครับผมเออแรงๆนั่นแหละโอเคดันเร็วมากจริงนะ เหลือสี่ก้อนแล้วนะครับผมไปข้างบนไปข้างบนเทพอะเทพ <laughs> เวลาเล่นเป็นหนูแล้วก็เทพนะโอเคชีสมันดันง่ายจริงนะดันง่ายมากเลยเหมือนรอบที่เราเจอเหมือนกับว่าเขาเล่นโทรอะ <laughs> เรือกันแน่เราเก่ง <laughs> เริ่มบอกยากแล้วนะ โอเค เมื่อกี้มันเห็นแมวแถวๆข้างบนนี้แล้วเราไปห้องข้างล่างก่อนนะครับผมข้างล่างตรงนี้มีก้างบนหนึ่งก้อนไปไงวะเนี่ย <laughs> เห็นอยู่ข้างบนตรงนี้โอเคเหยียบอันนี้ใช่ไหม อาจจะต้องใช้เวลาในการโดดนิดนึงนะผมโอเคแล้วก็หยิบไปเออแบกไปแกอยู่ข้างล่างตรงนี้สินะได้เลยยัดเข้ารูรัวๆแกโอเคผักชีสรัวๆแก อันนี้เราเผื่อแมวมาผมก็ใช้ควันได้แต่ตอนนี้แมวไม่มานะผมยาวๆไปนะผมดันยาวๆไปช่วยกันดันครับผมดันเข้ารูไปเลยเรียบร้อยสองอันแล้วแก มันง่ายเวอร์เลยแกเหลือแค่สองชิ้นมันง่ายเวอร์เลยแกฝั่งหนูก็ง่ายเหมือนแมวตีไม่โดนเลยนะผมด้วยซ้ำหรือเปล่าวะผมรู้สึกแมวมันหายไปแล้วจากหน้าจอเรา โดนรังแกเหรอแมวจ๋าเออเนี่ยใช่ปะทางซ้ายนี่คืออะไรมันจะมีแท็บปะ ไม่รู้อะไรกันแน่แต่ดันไปนะผมเรียบร้อยแล้ว แต้มไม่ได้เลยนะมัน แล้วหนูไม่เจอแมวตอนนี้ไม่เจอเราโอเคนี่ข้างล่างนี่แมวปึ๊บ อ๋อควันไม่ได้อะผมกดควันโอเคอ๋อเนี่ยต้องต้องกดโอเคอย่างนี้นะผมอ๋อต้องกดค้างโอเคอู้แต่ดีเลยนะโอเคหนูเดี๋ยวใจเย็นอันนี้จริงเหรอ ไปอ๋ออ๋อต้องไปข้างล่างโอเคโอเคโอเคตรงแต่นี้ว่ามันจะนั่นไงมันจะแบบว่ามา โอเคนี่คืออะไรอ๋อล่องหนได้อ๋อเนี่ยล่องหน skill skill มันโกงดีนะผมว่าโอเคแล้วคนหาอะไรมาอุ้ยโดนเหยียบเฉยจากการช่วยเหลือเพื่อนได้นะผมตอนนี้ จะต้องหาไอ้พวกไอ้ของปลานะผมตอนนี้แล้วไป support เพื่อนของปลาของปลาของปลาเนี่ยเจอเจอแล้วผมเจอของปลานะผมมาเก็บไว้ รอรอปลารอปลาใส่หน้านั่นแหละเรียบร้อยหมื่นปะแก หมื่นใช่ปะแกโอเคเก็บต่อเก็บต่อเก็บต่อได้ไหมเก็บต่อได้ป่ะ <laughs> ลูกกอล์ฟมันเด้งอยู่รัวๆโอเคเก็บต่อได้ด้วยโอ้โหโกงว่ะ โอเคน้องแมวทอมบัดดีแกปลาปลาเลยเฉยปลาควันครับผมหาไม่เจอหรอกโอ้ยโดนได้ไงวะเนี่ยไม่นะไม่ เสียสละไปเฉยเลยคนแรกโน่ ฝากเพื่อนๆด้วยชิ้นอันเดียวเพื่อนๆฝากด้วยโก้ พวกช่วยด้วย เฮลดันดันชีสไปแล้วช่วยเราอ๋อลืมไปเราอ๋อดิ้นนั่นเหรออ๋อดิ้นได้ด้วยอ๋อ ดิ้นได้นะผมดิ้นได้นี่คือโอเคอ๋อเราไปช่วยไง ที่จอดรูหนีเร็วๆเพื่อนช่วยหน่อยต้องการนิดเดียวขอแค่เพื่อนช่วยนิดเดียวพอเราหนีได้ไม่ต้องห่วง โอเคดินดินดินขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับผม โอเคต้องกินอาหารนะผมว่าต้องหาอะไรกินตอนนี้ โอเคเนี่ยกินอาหารอาจจะบัฟได้เพิ่มพลังได้ตอนนี้ต้องแบบเดี๋ยวจะไปจุดที่ปลาคือตรงตรงเมื่อกี้นี้ตรงนี้โอเคกำแพงอยู่นี่นะผมกำแพงเนี่ยอยู่แล้วโอเคเลือดเต็มแล้วนะผมเลือดเต็มแล้วกินแป๊บเดียวก็เลือดเต็มนะผมง่าย <laughs> โคตรง่ายโอเคกำแพงอยู่นี่นี่ไงโอเคปล่อยควันนะครับผมแล้วก็หาอะไรปลาอ่ามาแล้วก็ปลาไปโอเคใกล้แตกแล้วผมใกล้แตกแล้วโอเคใจเย็นโอเคโอ้ยโดนแท็บรัวๆเศร้าโคตรน่าเศร้าโอ้ยมันมาแล้วโอเคกำแพงพังแล้วนะผมเรียบร้อยรอก่อนนะโอเคล่องหนนะล่องหนปึ๊บนะ วิ่งฝ่าไปครับผมวิ่งฝ่าไป ไปแล้วโอเค เรียบร้อย เออหนูเล่นง่ายจริง รู้สึกแต้มหนูน้อยว่ะใช่ปะพันสี่แต้มแบบไงแต้มแบบ <laughs> What the hell โอ้แล้วแล้วกดไลค์ให้ทุกคนนะผมโอเคลองเล่าสองนะผมของการที่เจอรี่ฝั่งเจอรี่ทีหนึ่งนะเองนะผมมาเตรียมควบคุมเครื่องนะครับผมแล้วก็มุ่งหน้าออกไป โอเคเราอยู่ข้างล่างแล้วนะผมดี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 ข้างล่างจะได้แบบว่าคุยที่แบบว่าเดียวเดียวคนเดียวได้โอเค อืมไม่มีอะไร แต่ก็เน้นกระจายพื้นที่ให้ดูดูทั่วๆกันนั่นเองนะครับผมดูก่อนเป็นยอดดีถ้าดูแล้วเจอก็ยิ่งดีโอเค อี เอ็กซ์ พี ไปแล้วข้างบนหนึ่งนะครับผมตอนนี้ อีกข้างนอกไม่ได้ไปผมไปข้างนอกก่อนนะครับผมตอนนี้ อี พี เจอสองแล้วโอเคเขาเก็บเรียบหมดเลย <laughs> แล้วแมวล่ะแล้วโทมัสเป็นอยู่ไหนกันแน่ใครขโมยแมวไปโอเคแมวอยู่นี่โอเคโอเคแต่เขาไม่เห็นเราเขาไปเล็งข้างบนไงโอเคเล็ง อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะผมเรียบร้อยแล้ว รู้ตำแหน่งเข้าใจพร้อมไปครับผม คนชีสข้างล่างมีอะไรเลยจริงน่าจะไปอีกทางหนึ่งเดี๋ยวนะเราว่าไปได้ปะตรงนี้ไม่ได้แล้วโอเคเขาผิดทางนะผมข้างล่างไม่มีอะไร ว้าแย่จังแป๊บนึงนะแกโอเคเรา up skill เอ้ล่องหนไว้ด้วยนะผมกับ skill นี้โอเคชีสอยู่นี่อันหนึ่ง โอ้ได้ครับเดี๋ยวช่วยครับผม มาครับดันไปเลยครับอ๋อกดผิดครับผมดันดีว่าโอเคขอโทษทีดันไม่เก่งนะผม มันหมดเลยกดปลาโอเคอือดันไป ยัดชีสเข้ารังครับผมเข้ารูเรียบร้อย
Pushed a wedge of cheese through.
โอเค โอเคข้างล่างมีชีสอันหนึ่งด้วยเพื่อนอยู่ตรงนั้นนะโอเค
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
มีข้างบนชีสข้างบนโอเคอันหนึ่งด้วยอู้พื้นที่ฟาร์มถ้าเกิดฟาร์มเยอะมันจะดีจริงนะมันแบบดีมากเลยอะ ฟันรัวๆเขารู้ไหมเนี่ยไม่แน่ใจนะโอเคว่าเมื่อกี้เห็นแมวมาตรงนี้นะใช่ไหมแมวมาตรงเนี้ยแต่ไม่เห็นแมวไหนเลย แมวทำหน้าที่บอกเดี๋ยวนะ ผมเริ่มงงแล้วเหมือนแมว เอ เอฟ เค กันรัวๆตอนนี้ที่ผ่านมา แมวไม่มีการ เดินนี่โอเคแมวลงล่างอ๋อแมวเห็นชี้ข้างล่างโอเคมันเลยไปข้างล่างเพราะอะไรวะไม่เจ้าไม่มาข้างบน มีทั้งสามตัวที่กันผลักรัวๆเจ้าลงล่างเฉยเอาเจ้าผ่าน มันเดินผ่านเหรอผมเหมือนเจอหันใจดีรู้หรือเปล่าวะ
The wall crack has appeared.
หวัด ดีอุ๊ยโอเคกำแพงข้างล่างด้วยเก่งกำแพงซ่าครับผม หวัดดีเห็นทอมตรงนี้นะทอมบอกว่าช่างมันไม่สนใจ <laughs> ตรงนี้เขาโคตรแบบว่ามีโอเคเยอะโคตรอะลูกบอลเยอะมากนะผมปาไปหยิบปลาไปหยิบปลาไปหยิบแล้วกดปลาหยิบแล้วกดปลารัวๆหยิบแล้วกดปลารัวๆแกหยิบแล้วกดปลารัวๆแกปลาไปเรื่อยๆแกปลาไปเรื่อยๆแกวันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเรารังแกทอมจริงมันเนี่ยอันนี้เราปลาโอเคเรียบร้อยแล้วแผงเปิดเรียบร้อยแล้วครับผมเจ๋ง What the hell ผมเหมือนเจอฮันใจดีจริงนะ มัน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 ไม่รู้มันมันใจดีหรือมันปงกันแน่ตอนนี้ เฮ้ยผมเล่นฝั่งแมวมันเก่งกว่านี้นะเว้ย ตอนนี้แมวเป็นตัว skin นี้ด้วย skin ตัวดำนะผมน่าจะ skin จริงจังไง คาดเดานะคาดเดานะผมไม่รู้ว่าเขาจริงจังไหมหรือเขาจะอ่าน skill อยู่ว่าเอ๊ะตอนนี้ทำอะไรได้กันแน่เนี่ยไม่รู้ <laughs> ไม่เห็นไม่แน่ใจสอดแนมห้องนอนนะครับผมรอบนี้ รีบไปเลยแกโอเคห้องนอนตรงนี้ อี เอ็กซ์ พี อยู่นี่โอ้โหตั้งแต่แรกเลยผมจะดีไปนะถ้าเกิดเก็บแต่แรกมันจะมาหาใช่ไหมเราไม่ควรเอาแต่แรกผมว่านะผมเนาะเพราะว่ามันอาจจะ ตามไม่ทุกเมื่อผมต้องบอกว่าเดินทั่วๆกันนั่นเองนะผมเพื่อให้ชัวร์ว่าเราไม่ได้พลาด อะไรไป เน้นเน้นพื้นที่ก่อนผมว่าเน้นพื้นที่สำคัญกว่า อี เอ็กซ์ พี นะ อี เอ็กซ์ พี ไม่สำคัญขนาดนั้นเนาะ <laughs> เพราะว่านั่นแหละดูหาชีตแต่หลักคือหาชีตแล้วก็หาอุปสรรคหาดูอะไรพวกนี้ว่ามันมีเจอไหมนะผมโอเคไม่เจออันนี้ผมเจอชีตตรงนี้แหละไอ้ตรงขวาบนกับไอ้อันซ้ายนี่ข้างบนหัวเราแล้วจะเหลือชีตข้างบนนี้ไงโอเคอันที่สามอยู่นี่โอเคเจอหมดแล้วครับผมครบแล้วครับ สบายๆครับผม มารอให้รอให้แล้วให้ <laughs> ช่วยรอช่วยรอให้ อี เอ็กซ์ พี เขาไม่ไม่ตายนั่นเองนะผมโอเคครบชีตหมดอันแล้วนะผมตอนนี้ รับทราบ
Move out and gather the cheese.
แล้วก็ไปเริ่มที่ห้องรับแขกได้ปะห้องรับแขกข้างล่างโอเคไป โอเคขอตรงนี้นะผมโผล่นี้เลยแล้วก็รีบไปนี้อ่า โอ้มันมาตรงนี้เลยโอเคโอเคเขารู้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 มาไหมมามาครับผมโอเคชิบหายแล้วฟึบหายตัว <laughs> งงดิงงดิโอเค เรากินเพิ่มฮิวก่อนนะโอเคใช่ไหมอันนี้คือการกินฮิวนะผมเนาะเฮ้ยเพิ่งมาตรงนี้ขอกินก่อนฟึบเนี่ยโอเคเพิ่มเลือดได้มันฮิวง่ายกันนี่ฮิวง่ายจริงเราเน้นสายป่วนเนี่ยผมว่าตอนนี้เพราะว่าอันนี้คนอื่นเขากลับชิ้นหมดแล้วเราก็อยู่สาย support คนอื่นได้เองนะผมคอยป่วนคอยจัดการน้องแมวนั่นเองก็ว่าปล่อยนะครับผมตรงนี้ เราต้องจัดการ
Teammate has pushed a wedge of cheese through.
ตัวนี้กัน นะผมแมวตัวนี้อ่าแมวมาโอ้ยเหยียบไอ้นี่นะ แกแกอยู่ข้างบนนะแกอยู่ข้างบนแกกำลัง stealth อยู่ข้างบน อ้าวเพื่อนอยู่นี่นะเพื่อนล้มอยู่ตอนนี้ผมว่าช่วยไม่ได้ตอนนี้นะผม
A teammate has been caught.
เอ้ย โอเคโอ้ยโดน <laughs> สามนี่รัวๆ โอเคเดี๋ยวเราเลือดเต็มตอนนี้เราจะรอมันจัดการจับโอเคอยู่ข้างบนตอนนี้
A teammate has been tied.
โอเค เปิดควัน อันนี้คืออะไร
A teammate has been wrestled from a rock.
โอเคอ๋อมันกี้มันกิน นม <laughs> ก็ว่าอยู่สบายๆนะโอเคสบายๆครับผม support ได้ไม่ได้ support แบบจริงจังมากแต่ support ได้อยู่ โอเค หายตัวปึ๊บปิ้ง หาไม่เจอดิเรากลับไปดันต่ออ่าเออเขาได้ลาดตรงฝั่งขวาโอเคแล้วก็ดันต่อดันไปเรื่อยๆดันไปเรื่อยๆอันนี้จริงจังกว่าเดิมนะผมแต่เรารู้สึกว่าเราก็ดันเก่งกว่าโอเคสบายครับผมลูกบอลมาเอ้ยหนึ่งโอ้ my god โอเคตีไม่ทัน ปล่อยควันก่อนนะครับผมโอเคตีรัวๆตอนนี้จานข้าวนี้โอ้ my god อย่าพึ่งปาไปก่อนนะครับผมโอเคจุกจุกหลบจุกหลบโอ้ยแก้ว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 ลองของกันนะครับผมปึ๊บ ปิ้วหาไม่เจอดิงง งงดิ โอเคปลาเล่นนะปลาเล่นเดี๋ยวต้องหยิบอันนั้นนะหยิบโอเคหยิบจานมาแล้วปลาทางออกครับผมไม่รู้ปลาโดนอะไรก็ได้โดนโดนแมวเมื่อกี้ ปลาโดนแมวเฉยแมวกันแมวบล็อกแมวบล็อกโอเคอ่าปลาจานเรื่อยๆจานแก้วแก้วมาเรื่อยๆมาปลาของเรื่อยๆนะครับผมโอ้ยโดนแก้วเฉยปลาแก้วใส่หน้าแมวเฉยเลย โอเคควัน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 โอเคลูกกอล์ฟมาลูกกอล์ฟมาลูกกอล์ฟมาลูกกอล์ฟหยิบมาโดนลูกกอล์ฟกันเอง ปลารู้นั่นเรียบร้อยครับผมผ่านแล้ว โอ้ เอ็ม วี พี ใช่ไหมรู้สึกว่าผมปาเยอะผมช่วยเยอะด้วย ผมผักชีแล้วเนี่ย เอ็ม วี พี เลยครับผมสองพันสี่ yes ผมยังรู้สึกว่าผมสนุกกับการเล่นนักสืบจริงๆนักสืบมันดีมากนะทั้ง skill ล่องหนกับ skill ปาควันนี่คือ skill มันดีจริงๆอะ <laughs> โอเคเหมือนเดิมสอดแนมเลยครับผมไป
The cat is on site.
ใช้ step เดิมนะผมโอเคเจอ อี พี แต่แรกเลยอย่าพึ่งนะครับผมไม่รีบไม่รีบไม่รีบนะครับผมเราอย่างที่ผมบอกนะผมเราเน้นไปที่การฟาร์มหาชีสนั่นเองนะผม อี เอ็กซ์ พี ก็แค่ของบังตาให้เราโดนล่ากง่ายๆเราต้องไม่โดนหลอกล่อตำแหน่งสองอันแล้วที่รู้แล้วน่าจะเหลือแค่เดียวที่ยังไม่รู้นะผมนั่นเองก็น่าจะถ้าห้องนี้ไม่เจอก็ห้องล่างแหละแน่นอนนะโอเคนี่เจอแล้วโอเคครบสามนะครับผมนี่ก็ได้เวลาหา อี พี ตัวเองแล้วอันนี้ถ้าเจอก็เนี่ยเก็บครับผมคนครับผมของเราอยู่บนนี้แหละโอเคอยู่บนนี้รัวๆจะได้ไม่โดนน้อง <laughs> ทอมไล่ล่าโอเครอดสอง ตัว
Move out and grab the cheese.
ไปพร้อมลุยมีชีสอันหนึ่งตรงนี้นะแก เราหยิบเองของเราอึ๊บโอเครูตรงนี้ก็มีของเราทั้งนั้นเลยฟึบฟึบ step เทพครับผมมา ดันชีสเข้าไปเอ้ยแมวมาไหมแมวไม่มา ดันสบายๆครับผมดันไปเรื่อยๆหันตุดแล้วก็ดันเข้าไปในรูโอเคเรียบร้อยอ่า up skill ไว้นะโอเค
Wedge of cheese through.
ข้างบนมีก้อนหนึ่งแล้วแมวอยู่ข้างล่างสบายครับผม อันนี้ skill มาเร็วมากเพราะเราอัดดันชีสรวดเร็วไงมันเรียกว่า skill มาเต็มรวดเร็วพร้อมที่จะไปดันต่อนะผมโอเคก้อนที่สองแกทอมมันกำลังง่วนกับการจัดการหนูข้างล่างอยู่แล้วก็ดันก็ไปรูเรื่อยๆนะผมนั่นเองนะ โอเคเข้ามายังขึ้นมาแล้วโอเคขึ้นมาแล้วขึ้นตามปะเฮ้ยมันจะมาตามมันจะมาตามโอเคไม่ตามไม่ตามคนล่างอยู่ดีโอเค
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
คนล่างอยู่นะครับ ผม ข้างบนมีอันหนึ่งอืมข้างบนมีก้อนหนึ่งแก หยิบมาเลยนะแกเขาม่วนในตัวล่างนะผมรัวๆไม่สนใจคนอื่นเลยนะเองนะผม โอเค รูนี้ไม่ได้อ๋อไปรูล่างขวาได้โอ้โหไกลไกลโคตรโอเคเราไปฮิวกันนะผมอย่าลืมทุกครั้งที่เราโดนตีต้องไปฮิวนะผมว่าช่วยได้ดีมากถ้าไม่ฮิวมันจะชิบหายได้โอเคฮิวฮิวฮิวเนื้อโดนตีได้ทีหนึ่งนั่นเองโอเคมาพร้อมดันแล้วแกเดี๋ยวได้กดผิดโอเคดันครับหันตูดเข้าไปเข้าไปข้างในรูนะผมดันเข้ารูติดเหล็กไม่รู้ยังไงไม่รู้โอเคแต่ได้อยู่ไว้
Wedge of cheese.
เอาท้ายก็ปาควันเล่นแล้วก็โอเคมีลูกบอลเก็บลูกบอลมาใช้เล่นนั่นเองนะผมน่าจะสบายๆ อยู่นี่ใช่ไหมเฝ้าเฝ้าครับผมปาควันไว้โอเคแล้วก็ดันไว้ ดันไปหาไม่เจอดิตีไม่โดนโอเคตีโดนแล้วหายตัวดีกว่าหายตัวฟึบอ่า โอเค แล้วก็ดันต่อไปอ่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ดันอยู่ <laughs> ก็ไม่รู้อยู่ว่าดันอยู่โอเคไม่รู้ไม่รู้ว่าแกดันอยู่โอเคเอ้ยตีโดนไม่เป็นไรเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับผมไปอุ้ย ระเบิดขึ้นเลย กำแพงระเบิดโห skill เลย มี skill stun โอ้ไม่ก็ผมล่วงผมล่วง no จุบ stun ระเบิด โอเคลืมดิ้นลืมดิ้นลืมดิ้นผมลืมดิ้น no ไม่ทันแล้วโอเค ไม่เป็นไร รอเพื่อนช่วยก็ได้ครับผมไหวผมไหว โอเคเพื่อนช่วยด้วยนิดเดียวแกแค่แตะเราเบาๆก็พอแล้ว เผาผลาญเร็วเอ้า no เผาผลาญเร็วเฉยอ๋อแค่ดิ้นมันไอ้นั่นปะในไอ้ โอ้ผมไม่รู้ก่อนโอเคโอเคโอเค ช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันป้านั่นแหละสู้เขาสู้เขา ไม่นะโอ้มันออกมันนับเร็วจริงโอเคไหมโอ้นับเร็วมากโอ้โห
A teammate has been rescued by a rocket.
โอเคแต่เพื่อน ช่วยเร็วอยู่เมื่อกี้ อ๋อแต่มันนับเร็วโอเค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  อืมตอนแบบว่าแต่ได้ตอนท้ายจะนับเวลาไวมากเอาติด <laughs> ก้นลุ้นอ่ะระทึกมาก โอ้ไม่น่าพลาดนั่งพลาดเมื่อกี้เลยแบบนั่งพลาดทีเดียว หืมทีมจะแบบจะไปไม่นะไม่ไม่ต้องไม่แพ้คนอื่นเร็วๆรีบๆคนอื่นรีบๆลุกขึ้นมาจัดการ โอเคบินสองคนละชิบหายแล้วไม่นะ อีกคนนั้น เอ เอฟ เค คืออะไรเนี่ยเน็ตหาย โอ้ไม่สบุนเน็ตหาย นั่นคือบอกในของหมู่บ้านนะตอนนี้ที่จะชนะแล้วก็รอดไปได้คนเดียวได้ข่าวแพ้นะน่าจะแพ้ มันไม่ได้สองคนไงมันอีกคนนึงมันมันเน็ตหลุดไปแล้วไงโอ้โหชิลเพลงโคตรชิลอะตอนเนี้ย นั่งเก้าอี้ลาก่อนสบุน แต่เวลาเร็วจริงโอเคเวลาตอนที่ตอนกำแพงทำลายร้อยจรวดไปไวมากนะผมตอนนี้แมวมาโหดตอนท้ายนะผมโหดตอนท้ายตอนหน้าหน้าไอ้กำแพงอะนะ โอ้ย โอเคมาอีกสักตาก่อนจบวันนี้แล้วกันนะผม
Welcome to Tom and Jerry Chase.
<laughs> มารีบเข้ารีบจัดการควบคุมวงการแล้วรีบไปดูนะ ผม
The cat is on site.
ห้องนี้จริงข้อเสียห้องนี้คือ <laughs> เริ่มมาแล้วมันแบบว่าอยู่ล่างสุดไงเลยไม่ค่อยหาอะไรไม่ค่อยเจอนะผมเศร้าแต่อยู่ใกล้สุดผมรีบไปเอาเน้นเน้นเร็วดีกว่าโอเค ก็มารีบเดี๋ยวเรารีบขึ้นข้างบนนะผมตอนนี้ไม่เจออะไรเลยแกโอเคเจอชีข้างบนขวาบนกับอู้ทอมอยู่นี่เดี๋ยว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 เออโอเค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 เขาน่าตามคนที่มี อี เอ็กซ์ พี นะเพราะว่าเราไม่มีปัญหา เขาตัดผ่านไปแล้วโอเค ชีสอยู่ตรงนี้อันหนึ่งโอเค อี เอ็กซ์ พี มีปะ อี เอ็กซ์ พี รอบนี้ไม่มีนะผมหาไม่เจอแต่เจอชีสแล้วโอเคเจอชีส สามก้อนโอเคครบแล้ว
Move out to grab the cheese.
อยู่ข้างนอกอันนึงอยู่ห้องใต้หลังคาแล้วก็ห้องตรงนี้โอเคเราไป จริงน่าจะไปห้องนอนโอเคโอเคตรงนี้ แล้วผมไปห้องใต้หลังคาได้ไหมหรือผม support ดี support ดีกว่าผมว่าเผื่อเขามาแถวนี้หยิบลูกบอลก่อนนะผมขึ้นได้ไหมเนยขึ้นได้ไหมหรือไม่ขึ้น อ๋อ support ได้โอเคงั้นเราจัดการกันนะผมเราหยิบกันแล้วนะขออันนึงก่อนนะครับผม เขาน่าจะรอช่วยเหลือเราโอเคเรามีผู้ช่วยเหลือเรานะโอเคแล้วก็ไปยัดรูครับผมดันเข้ารูเอ้ยช่วยกันดันไปโอเคแมวไม่โผล่มาแมวไม่โผล่มาตอนนี้ เขารอรอรอแทงทีมเนี่ยผมถือไอ ถือเมื่อกี้นี้ขึ้นมาเตรียมไว้แต่ไม่เป็นไรสบายๆเรียบร้อยหนึ่งก้อน
Push to wedge the cheese through.
อยู่ไหน เนี่ยไม่แมวชอบ เอ เอฟ เค วะแก รู้สึกแมวคนนี้เล่นแมวค่อนข้างจะ ออกลงช้าไปหน่อยอะรู้สึกฝั่งแมวเขาไม่ค่อยดักจุดที่ควรจะดักอะไรเงี้ยนะครับผมที่ผ่านมาเลยว่าเราเราชิวอะเราเราเก็บรัวๆเก็บสบายๆได้ไม่ค่อยมีปัญหาแมว เอ เอฟ เค เนี่ยแมวแมววันดีจ้ะแมว แมวฮันใจดีนี่หว่าว่าแล้วเชียฮันใจดีไม่ไม่ตีอ๋อตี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 มันตีนะ ใจดีหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เริ่มเริ่มเริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้วแก
Teammate pushed to wedge of cheese through.
โอเค ไป แล้วไปข้างบนดีกว่าข้างบนไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วห้องครัวเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่เห็นมี นึกว่าฮันใจดีฮันอาจจะใจดีนิดหน่อยหรือไม่ก็ฮันติดติดไอ้นั่นพอดีป่ะติดดีเลย ดูไม่ออกเท่าไหร่แต่เราเริ่มบาดเจ็บแล้วโอ๊ยไม่มีแรงโดดครับผม เราต้องบอกว่าจริงจังนะโอเคเราจะเอาชีสไว้ข้างบนรอบนี้แล้วก็ก่อนดันผมขอกินอะไรแก้หิวก่อนนะผมมายัดเข้ารูไปแล้วก็กินแผลบแผลบแผลบ ไม่หิวง่ายนะผมเกมนี้หิวง่ายจริงต้องอย่าลืมหิวนะผมจะช่วยได้เสมอแล้วก็ดันอ่า ดันก็ไปเลย ทอมก็ยังอยู่กับหนูตัวนั้นนะผมชิวๆก็คือตอนนี้ชีสสองอันดันนี่ไงเออท้ายแล้วอันนี้อันนี้ ท้ายแล้ว
Wedge of cheese through.
สบายครับผมดันก็ไม่ได้รูยัดเข้ารูเลยแก โคตรติดเลทอะท่ายัดเนี่ยอืมดึบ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 เข้าออกเข้าออก เรียบร้อยครับผม
The wall crack has appeared.
ได้เวลาเจาะรูแล้วแกหยิบแล้วปลา หยิบแล้วปลาหยิบแล้วปลารัวๆครับผมแล้วก็ปลาฟันด้วยเช่นกันนะแกแล้วก็ปลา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 รัวๆปลารัวๆปลารัวๆโอ้
A teammate has
my god ใจเย็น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 โอ้ทำลายนะท้ายโอเค ล่องหนไปนะครับผมที
A teammate has been tied to the wall.
นี้ก็ได้เวลาช่วยเหลือปั๊บก็น่าจะออกไปได้ใช่ไหมช่วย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 เอามาเรียบร้อยเข้ารูเรียบร้อยครับผม
Teammate has been tied to the rocket.
อ่าเสร็จครับผมตอนนี้ก็มีความหลากหลายกว่าเดิมนั่นเองนะผมถึงแม้ว่าจะง่ายเหมือนเดิมนั่นเองก็ว่าไป เสร็จแล้วเราก็มารับภารกิจที่เราทำได้เนี่ยเราออนไลน์ไปกี่นาทีอ๋อเล่นหนังไก่ก็ได้แต้มโอเคเก็บตามนี้นั่นเองนะผมตอนนี้ครบแล้วไอ้น้องไก่ด้วยแก โอเคครับผมนี่ก็เป็นการเล่นของล็อกของหนูนั่นเองนะผมคร่าวๆตาแรกๆที่เราเล่นเทอร์รี่นั่นเองนะครับผมก็สนุกดีชอบติดใจตัวนักสืบมากเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้าก็คงตามเล่นโหมดอื่นเพิ่มเติมเช่นโหมดปลากลัวโหมดอะไรพวกนี้ด้วยนั่นเองนะผมเดี๋ยวค่อยดูทีนึงแล้วกันนะ part หน้ากันนะผมวันนี้แค่นี้ก่อนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย แบบพุ่งอ่ะ ใช่ไหมผมว่าคะแนนผมนำรอบแรกเลยนะตอนนี้นะผมอุ้ยแหละ อุ้ยอะไรกินยาแล้วแข็งแรงกว่าเดิมอันนี้คืออูอ๋อฝ่ายไล่เหรออ๋อ แก้แค้นครับผมแล้วก็เล็งโอเคเยี่ยมปาระเบิดไปแล้วโอ้โห